ขอโทษนะนะครับผมที่ขำก่อนเริ่มคลิปอะนะครับผมก็ตามที่เห็นนะครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับประจำวันอ่ะแต่มันก็เข้าสู่วันจันทร์แล้วใช่ไหมก็วันจันทร์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะวันอะไรก็ช่างอยู่แล้วนะครับผมมันก็นะครับนะครับนะอย่างที่ผมพูดไว้นะครับก็ถ้าเชลซีแพ้ก็คลิปไม่ยาวอยู่แล้วนะครับผมทุกคนเห็นครับคนที่ไปงานสองงานเห็นกับตาแฟนบอลเชลซีทางบ้านที่ดูไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเห็นกับตาอยู่แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะครับตั้งแต่ลิเวอร์พูลเสียทางกราเฟนแบกไปแล้วส่งโจโกเมสออกมาตั้งแต่นาทียี่สิบแปดเชลซีกดอยู่เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งจบเก้าสิบนาทีต่อเวลาพิเศษไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับจากที่เคยกดใส่ลิเวอร์พูลทำกลายเป็นลิเวอร์พูลกดใส่เรานักเตะของเขาแทบจะแทบจะแบบว่าเกือบสำรองเกือบครึ่งทีมอ่ะแต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมจะอธิบายแฟนเชลซีก็คือนี่แหละครับของการที่มีนักเตะที่เป็นผู้นำในทีมเห็นฟันได้ไหมครับนี่แหละผมถึงบอกไงว่าทำใจนะครับแฟนเชลซีว่าทำไมถึงไม่ค่อยไม่ไม่ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะตรงนี้แหละครับผมบอกแล้วไงถ้าผู้บริหารยังไม่คิดจะเปลี่ยนแนวคิดอย่างที่ผมพูดเอาไว้มึงไม่มีวันเป็นแชมป์หรอกครับผมพูดไม่ได้ดูถูกนะครับผมพูดว่าตรงนี้เลยทั้งนโยบายทั้งโค้ชเนี่ยถ้าไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันไม่มีวันได้แชมป์หรอกครับผมดูถูกทีมตัวเองอย่างนี้เลยไม่มีวันหรอกไม่ต้องไปพูดถึงแชมป์ลีกเลยครับเอาแชมป์บอลถ้วยธรรมดาไม่มีวันหรอกครับนักเตะเชลซีมันคือทรัพยากรส่วนโค้ชคือคนที่จัดการทรัพยากรทรัพยากรการเป็นการเป็นทีมฟุตบอลเนี่ยมันต้องมีอายุนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมนักเตะที่สามารถเป็นผู้นำไม่จำเป็นต้องเป็นกัปตันทีมแต่เป็นผู้นำในสนามดึงดึงโมเมนตัมของทีมได้ควบคุมอารมณ์ในสนามได้จิตใจนิ่งสั่งน้องๆและต่างๆนิ่งได้นิ่งกันเป็นทีมทำกันเป็นทีมมันถึงจะประสบความสำเร็จครับ นี่คือสิ่งที่ผมพูดเอาไว้เกือบทุกคลิปแล้วกัน เน้นย้ำมาเสมอผมพูดตั้งแต่หลายฤดูกาลแล้วด้วยซ้ำ แต่ยังไงเชลซีก็ยังเหมือนเดิมครับยังนโยบายเดิมๆ คือคุณจะทำจะก้าวไปว่าเออคุณอยากจะ เซ็นนักเตะที่มันอายุน้อยๆอะไรมา คืออย่างแรกคือมึงต้องมีแกนก่อนแล้ว มีทีมที่เป็นหัวใจเป็นแกนหลักอยู่แล้วเป็นเสาหลักของทีมอยู่แล้ว ที่เหลือลายล้อมไปด้วยนักเตะดาวรุ่งไม่มีใครว่ามึงเลย แต่กลายเป็นว่า นักเตะดาวรุ่งมันมารวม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 กัน นักเตะซีเนียร์เชลซีไม่ไม่เอาอ่าวกันเลยเองอะ ไม่ได้เป็น ดี เอ็น เอ เชลซีไงสเตอร์ลิงมันใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ใช่ เตียโกซิวาจะพึ่งพาเขามันแค่คนเดียวเองเหรอ มันจะพอเหรอครับผมถามแค่เนี้ยการขาดเตียโกซิวาเกมนี้ ส่งผลเหมือนกันนะครับ ต่อให้หลายๆคนบอกว่าอายุมาก นะครับ ไล่ความเร็วไม่ทัน แต่เกมเหล่านี้ที่มันเกมที่มันนัดเดียวจบอย่างเงี้ยเตียโกซิวาก็สำคัญครับ คุณดูอย่างฟันไดดิ มันไม่จำเป็นต้องประกบวิ่งไล่ ทางบอลเฉยๆอ่านเกมด้วยประสบการณ์ไงครับความนิ่งอ่ะ เวลาฝากบอลไปที่เขาเป็นไงครับ ทุกอย่างมันดูง่ายเห็นไหม อย่างเชลซีดูดิส่งบอลกันทีแต่ละทีทุกอย่างทุกจังหวะยากไปหมด ผมบอกแล้วไง เดี๋ยวสุดท้ายแฟนเชลซี ส่วนใหญ่ที่เขา มองกันคนละมุมกับผมอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะมาดูคลิปผมเอง นะครับ ขอบคุณนะครับช่วง before the match สามพัน กว่าวิวเนี่ยขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเป็นแนวคิดเล็กๆจากแฟนบอลธรรมดาเลยครับ ไม่ได้มีประสบการณ์เป็นนักข่าวอะไรไม่ได้เคยเก็บสถิติหาเหวอะไรกับเขาเลย แต่ดูบอลมาก็เกือบยี่สิบปีอะไรเงี้ยผ่านอะไรมาเยอะอะไรเงี้ยดูแต่ละผมไม่ได้ดูเชลซีทีมเดียวนะผมก็ดูหลายๆคู่อะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแทบจะดูเกือบทุกครั้งอ่ะ ไม่ว่าจะรอบแบ่งกลุ่มรอบสิบหกทีมรอบแปดทีมอะไรช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แต่เชลซีผมดูพัฒนาการอยู่แล้วครับผมดูทุกเกือบทุกเกม แต่กลางสัปดาห์นี้ที่จะเล่น เอฟ เอ Cup เนี่ยก็คงไม่ได้มาอัดคลิปให้ทุกๆคนฟังนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์แล้วกันนะครับผมถ้ามีเวลานะนะครับผมถ้ามีเวลา ก็ยังไม่รับปากแล้วกันครับแต่ว่าค่อยมาเจอกันนะครับ นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้มันไม่มีอะไรมากครับบทสรุปอย่างที่เห็นเลยครับ ความละเอียด ความนิ่ง นะครับ จังหวะเล็กๆน้อยๆ แล้วผมก็บอกแล้วไงในช่วง before the match คือถ้ามึงโต้กลับใส่ลิเวอร์พูลได้มึงต้องยิงประตูให้ได้ แล้วคนที่ฝันร้ายแล้ว นอนไม่หลับแน่ๆผมเชื่ออะไรคนหนึ่งคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับ โอกาสเน่งๆไม่รู้กี่รอบ แล้วผมก็จะดูว่าพรุ่งนี้หรือเนี่ยหลังจบเกมไปเนี่ย แม่งจะมีใครด่ามูดิกหรือเปล่า กับลูกที่เสียประตูให้กับฟานไดมงโฉบ อ่ะผมจะดู มันจะหาตรงไหนมาด่ามูดิกไหม ผมว่าเดี๋ยวก็มี ส่งมาทำไมโมเดเก้มูดิกเขาไม่ใช่เปโดหรืออาซาอะไรประมาณเนี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ใช่คนที่เปลี่ยนเกมอ่ะแต่คุณดูแท็กติกเวลาคุณดูคุณ มึงมึงลองไปมอง เกมต่อเวลาพิเศษดูดิเชลซีเล่นอะไรครับทำอะไรผมถามแค่นี้ มึงทำอะไร มึงปล่อยให้เขาบุกมาทำไมอ่ะ ไม่เล่นเหรอไม่สู้เหรอ เหมือนโปเชติโน่เป็นวัคซีนสเปอร์แล้วเอาวัคซีนตัวนั้นอ่ะมาฉีดให้กับเชลซี ดี เอ็น เอ เชลซีเปลี่ยนไป ทำให้เชลซีเป็นทีมที่หงอง กลัว ไม่สู้ ใจฝ่อง่าย กระตุ้นไม่มี ใจนักสู้ไม่มี คุณดูนักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลลงมาแต่ละคนเห็นไหม วิ่งกันแบบ เอาเป็นเอาตาย ผมบอกตามตรงถ้าลิเวอร์พูลครบชุด มีทั้งซาร่านูนเยสอะไรต่างๆโจต้า มึงเละเละกว่านี้อีก บอกเลย ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเสียกาเวนแบบไปเขาบุกใส่เชลซีเลยเห็นไหมเชลซีแทบจะตั้งเกมไม่ได้เลย เพิ่งมาลืมตาอ้าปากตอนที่ลิเวอร์พูลเสียกาเวนแบกไปแล้วก็ใช้โจโกเมสลงมานั่นแหละ เออ แปลกเหมือนกันนะ นะครับ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมเพราะว่า ทุกๆคนน่าจะได้เห็นหมด เอาเอาความ ความคิดไต่ตรองวิเคราะห์ดีๆครับว่า คุณจะได้เห็นอะไรในเกมนี้เห็นเยอะมาก ไปไต่ตรองดูครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างที่ผมพูด ไต่ตรองให้ดีครับ คุณมีแกน เอาง่ายๆนะอย่างน้อยมีสี่คนหรือห้าคนอย่างมากเลยคือแปดคนเจ็ดถึงแปดคนถ้าคุณมีนักเตะอย่างเงี้ยอยู่ในกำมืออยู่แล้วนักเตะที่เป็นผู้นำทีมได้นักเตะที่กระตุ้นได้นักเตะที่ คุมอารมณ์ของเกมได้เนี่ย ชีเวลก็ไม่ใช่อะไรไหมกัปตันทีมไปอะไรกับคอนไอ้กับทาง อ่าแบดลี่อ่ะ ผมงงมากคอนเนอร์แบดลี่แบ็คขวาของลิเวอร์พูลอ่ะ โดนใบเหลืองทั้งคู่อ่ะมีจังหวะหนึ่งเห็นไหมไปรวบกันตรงข้างสนามอ่ะ แล้วอารมณ์ร้อนใส่อ่ะ นี่ไม่ใช่วิสัยของ กัปตันทีมหรือผู้นำทีมแล้วครับแบบนี้ หมดเลยครับ การกระทำอ่ะเข้าใจไหมครับการแสดงออกมาเห็นไหมนั่นแหละ เกมนัดชิงชนะเลิศคุณดู ทีมเรอัลมาดริดเล่นทีมต่างๆที่เขาไปเล่นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกบ่อยๆเข้าชิงเรื่อยๆอะไร คุณดู character หรือการเล่นของพวกเขาเนี่ยครับอารมณ์ของเขาอะ นิ่งไหม ตื่นตระหนกไหม หวาดหวั่นไหม ใจฟอไหม กูไม่สู้แล้วเว้ยไหม ไม่มีครับ ละเอียด สุขุม นิ่ง เล่นไปตามเกม ไม่หลงกลคู่แข่งไม่ไม่หลงกลแท็กติกของคู่แข่ง บางทีมแบบคล้ายๆแบบเล่นแล้วยั่วอารมณ์ถูกไหมบางทีแต่ ไม่ต้องไหลไปตามนั้นครับ โอ้ กดผิดนะครับขอไปขอไป นะ นั่นแหละครับแค่นี้เลย ดังนั้นเนี่ย เป็นบทสรุปไปง่ายก็ยินดีกับทีมลิเวอร์พูลครับ คือไอ้ช่วงเก้าสิบนาทีคุณดูไม่สมควรจะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำนะแต่ว่า ต้องยอมรับว่าช่วงต่อเวลาพิเศษคุณสู้เพื่ออยากได้ trophy จริงๆส่วนเชลซีก็เท่านั้นแหละครับ ไม่ถึงตลอดเก้าสิบนาทีคือชั่วโมงนึงอ่ะ อืม เพราะว่าโจโกเมสลงมาที่ยี่สิบแปดประมาณสามสิบแหละ แล้วก็ทดเวลานานอ่ะครึ่งแรกหกนาที นั่นแหละครับ เชลซีสู้แค่ตอนนั้นแต่พอต่อเวลาพิเศษคุณรับเลยครับ เล่นเกมรับ โยกุสโตจากแบ็คขวาไปเล่นแบ็คซ้ายให้ชาโลบาเล่นแบ็คขวา อืม เอ็นคุณครูก็ยืน แห้งเหี่ยวตายไปครับ ได้บอลยังไงอ่ะ นะครับ ประมาณนี้ เวลาขึ้นเกมเห็นไหมมีช่วงหนึ่งครึ่งหลังมั้งประมาณเนี้ย ครึ่งหลังหรือครึ่งแรกไม่รู้ของการต่อเวลาพิเศษ ในช่วงท้ายๆครึ่งหลังอ่ะ ที่มาดูเก้พยายามจะลากขึ้นไปแต่ เชลซีไม่มีการเติมเกมลุกขึ้นมาเลย เติมกันช้ามาก เนี่ยครับ ก็ไปคิดกันเอานะครับว่า มันเกี่ยวกับนักเตะหรือมันเกี่ยวกับแท็กติกของโค้ชวะไปคิดดูกันครับ แล้วมาให้คำตอบผมก็ได้นะครับ ในคอมเมนต์ใต้คลิป ถ้าเปิดสติ๊กเกอร์ Super Chat ได้ก็จะดีมากจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึง กำหนดของ YouTube เขาอ่ะนะแต่ก็ทำไปเรื่อยครับ นะก็มั่นใจว่าน่าจะถึงได้อะไรประมาณนี้แต่ว่า ก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรบ่อยๆไงนะครับผมก็เลยอ่ะ ก็ไปเรื่อยๆครับ เป็นช่องเล็กๆช่องนึงเป็นอีกทางเลือกนึงแล้วกัน นะครับ ทางเลือกคนดูนิดหน่อยก็ผมก็ดีใจแล้วที่มาดู นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เอาไว้เท่านี้นะครับก็ไปดูรายชื่อนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงนะครับผมก็สี่สองสามหนึ่งครับสามตัวเป็นเปโตวิชวันนี้ผมก็ให้ Man of the Match เขาแหละนะครับผมก็เต็มที่ของเขาแล้วนะครับผมทั้งเซฟทั้งอะไรต่ออะไร ลูกฟุงหงฟันได้มันมันหมดปัญญาจริงๆนะครับผม แล้วก็ชิเวลโควิลดีซาซี่กุสโตนะครับผมเอนโซไกเซโดก็ทั้งคู่โดนดูถูกโดนดูแคลนไปต่อไปนะครับ โดนแซวต่อไปเพราะว่าเอนโดเล่นดีกว่าประมาณนี้ เอนโดคนเดียวเล่นดีกว่าเอนโซไกเซโดประมาณนี้ผมก็ไม่รู้นะก็เขาก็แซวๆกันในโลกออนไลน์ก็ปล่อยเข้าไปเลยครับ เพราะส่วนตัวผมแล้วการดูฤดูกาลนี้สบายใจมากนะครับผมบอกเลย เพราะรู้ผลตั้งแต่แรกเลยอะแบบพวกรู้แบบคือเหมือนมองอนาคตเห็นเลยว่า เชลซีจะไปยังไงอะไรประมาณนี้ ก็คือ ถ้ายังเหมือนเดิมอะไรแบบนี้เหมือนเดิมก็ทำใจนิดนึงอะนะครับผมอาจจะ ไม่รู้จะแย่กว่า ฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ทำใจกันดีๆนะครับ เพราะว่าผมมองไปฤดูกาลหน้าดีกว่าฤดูกาลนี้มันจบยังไงมันก็ได้เท่านี้ครับเชลซีก็มี คุณภาพหรือฝีเท้าก็ประมาณนี้แหละครับมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะพัฒนาไปก็ได้แค่นี้ นะครับผมแนวรุกนะครับสเตอร์ลิงกาลาเกอร์โคพาลเมอร์แล้วก็แจ็คสันสเตอร์ลิงในครึ่งหลังเงียบเลย ไม่แทบจะไม่มีบทบาทเลยกลายว่าไปขึ้นทางทางขวาซะเยอะทางโคพาลเมอร์อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็คนที่ฝันร้ายที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้ไม่อยากเป็นคืนที่น่าจดจำก็คือคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับเน่งๆไม่รู้กี่ลูกนะครับแล้วก็แจ็คสัน นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับในช่วง AfterTheMatch ก็ ดูบอลสนุกสนุกแบบสบายๆแบบผมก็ได้นะครับผมก็คือแบบอ่าอย่างเกมกับ เอฟ เอฟ เอ คัพกับลีดเนี่ยก็ชนะก็โอเคครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมเกมนี้ที่แพ้แพ้กับลิเวอร์พูลผมก็ไม่แปลกใจเลยก็แบบเออก็ก็ตามเนี่ยก็มันได้เท่านี้จริงๆอะไรประมาณเนี้ยเหมือนจะมีลุ้นด้วยนะอะไรแบบนี้แต่ว่า ผมก็บอกแล้วไงว่า ความเชื่อมั่นต่อตัวโปเชติโน่ผมหมดไปตั้งแต่เกมกับเอเวอร์ตันแล้วไปนับดูครับว่ากี่เดือนแล้วอ่ะ นั่นแหละ ชนะเล่นดีกับแมนซิตี้หรือชนะทีมแอสตันวิลล่าแล้ว อย่าโดนหลอกง่ายๆนะครับ ผมบอกแฟนเชลซีตรงนี้เลยอย่าโดนหลอกนะครับ อย่าวางใจมากขนาดนั้น ว่าทีมมันกลับมาแล้วทีมมันเล่นดีแล้วอย่าพึ่งครับ ส่งบอลมันยังอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ ผมก็เลยมันไม่เชื่อมั่นอยู่แล้วไงเข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ย ดูบอลให้สนุกครับ ชนะดีใจก็แพ้ก็ไม่เป็นไรก็ชิวๆเห็นไหมนะนั่นแหละครับ อารมณ์ของเชลซีเพราะว่าเชลซีไม่ใช่ทีมอย่างยุคสมัยก่อนแล้ว ทีมเปลี่ยนไปจริงๆจากเจ้าของใหม่ก็คือทำให้ทีมเชลซี เป็นทีมที่ โอกาสยิงเยอะแต่ยิงประตูแทบจะไม่ได้เลยแหละยิงประตูไปแค่แบบตีนบอดกันหมดประมาณนี้ยิงประตูกันไม่ค่อยได้ นะครับผมนะ passion หมด นะครับผม ใจฝ่อง่ายนะครับผมขาดผู้นำทีม อะไรแบบนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็นอนแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ค่อยมาว่ากันต่อในเกมกลางสัปดาห์ก็เดี๋ยวคงจะไม่ได้เจอกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากดูกันด้วยแต่ถ้าผมแวะมีเวลาสักนิดหน่อยอาจจะทำ AfterTheMatch ได้ก็เดี๋ยวจะดูก่อนละกันนะแต่ว่าคง คือน่าจะสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะไม่ได้ทำนะครับผมเพราะว่าก็ช่วงนี้ก็วุ่นวายนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในเดือนหน้านะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมยังไงก่อนจากไปแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับยอดวิวนะครับผมขอบคุณมากกดไลค์กันเยอะๆนะให้ถึงร้อยไลค์เลยนะก็มันก็จะได้แบบมันได้แบบการมองเห็นอะไรไปถึง ถึงคนอื่นๆบ้างแฟนเชลซีไปถึงเจาะกลุ่มแฟนเชลซีกลุ่มใหญ่ๆหน่อยอะไรกลุ่มส่วนมากเขาอะนะครับผมนั่นแหละอยากจะให้คลิปไปถึงตรงหูเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อ จะได้รู้ว่าเออ มุมมองตรงนี้ก็มีนะเว้ยอะไรแบบนี้นะครับผมก็ขอให้มันเสียงดังๆนิดนึงแล้วกันนะกดไลค์เยอะๆนะให้ถึงร้อยไลค์ไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ AfterTheMatch เกมรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับที่เชลซี แพ้ลิเวอร์พูลไปศูนย์ต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงก่อนจากไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับนี้ในช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ